หนึ่งมหากัปเท่ากับ
สองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป หนึ่งรอบอโศกะ อโศกไขปี หนึ่งรอบ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ หนึ่งมหากัปเท่ากับ
สองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป หรือ การขึ้นลงหนึ่ง รอบของอสงไขยปี
ตรงกันหรือเปล่าจ๊ะ
ตรงครับ
ใช่แน่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาปรับข้อมูลอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ ไอ้ที่กลับไขขึ้นไขลงที่หนึ่งรอบเนี่ย ตอนไขลงนี่ อ่า พอประมาทในการดำเนินชีวิตกิเลสก็ค่อยๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยปีอายุ ของรุ่นถัดไปใช่ไหมจ๊ะ หรือว่าของเจ้าตัว
ทุกๆร้อยปีครับทุกๆร้อยปีจะลดลงหนึ่งลดลงหนึ่งครับ
ทุกๆร้อยปีเจ้าตัวใช่ไหมจ๊ะหรือว่า
ครับผม
หรือรุ่นอันนี้จะปี
เวลาเวลาลงครับใช่ครับ
เวลาใช่อันไหนใช่จ๊ะ
ก็คือ รุ่นรุ่นหนึ่งปกติ ร้อยปี นับไปหนึ่งร้อยปีนะครับครับจากนั้น
จะมีรุ่นใหม่หรือไง
ครับผม
รุ่นลูกงั้นใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
รุ่นลูกก็จะอายุลดลง
ครับผม
หนึ่งปี
ครับผม
และอีกร้อยปีรุ่นหลาน อย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ
คือประมาณร้อยปีต่อมานะครับประมาณร้อยปีต่อมาร้อยปีที่สองร้อยปีที่สามนะครับ อาจจะไม่ใช่รุ่นทีเดียวอย่างเช่นปัจจุบันนี้เจ็ดสิบปีบ้างแปดสิบปีบ้างนะครับถ้านับอายุตอนลงจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ครับ เหมือนที่สองพันห้าร้อยที่ผ่านมานะครับก็คือนับทีละร้อยปีลดหนึ่งร้อยปีลบหนึ่งนะครับ
เอาไปเอาข้อมูลที่สมบูรณ์หน่อย
ครับผม
อันนี้นะจ๊ะ แต่ที่ที่พระลูกชายบอกให้ปรับ ในยุคไขขึ้น เมื่อมนุษย์ ได้รักษากุศลของบุตรสิบประการอย่างมั่นคง ทำให้อายุไขยืนยาวขึ้น เป็นสองเท่าจากรุ่นสู่รุ่น ไอ้ต้องไขขึ้นในรุ่นสู่รุ่นแต่ต้องไขลงนี่สิ
ครับ
อาจจะไปหามา อย่างเช่นบุตรของผู้มีอายุสิบปีเนี่ย พออีกร้อยปีก็จะมีอายุเจริญขึ้นยี่สิบ
อ๋อ
และบุตรของผู้มีอายุยี่สิบปีจักมีอายุเจริญขึ้นสี่สิบ บุตรของผู้มีอายุสี่สิบปีจากอีกร้อยปีจากมีอายุ เจริญขึ้นแปดสิบ ไม่ใช่ของตัวเองที่อัพขึ้นไป ใช่ป่ะจ๊ะ
เอ่อไม่ไม่เกี่ยวกับร้อยปีครับพ่อครับเป็นรุ่นต่อรุ่นกันเลยนะครับ
เป็นรุ่นต่อรุ่นไม่เกี่ยวกับร้อยปีนะ
ครับผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเลยครับ
อ่ะแล้วแล้วแล้วตั้งขายลงร้อยยังไงจ๊ะ เดี๋ยวไปเอาข้อมูลมาเพราะฉะนั้นข้อมูลเดิมเดี๋ยวเรานักเรียน นี่เนาะ อ่าอ่า วงเล็บไว้ก่อน อย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมีการปรับกันใหม่ อย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยเรานักเรียนอนุบาลแล้วก็เรียนอย่างสบายๆแต่หากว่ามัน ไม่ถูกต้องเราก็ปรับให้ถูกมันก็แค่นั้นเองอย่างนี้นะ เอาเรามาทวนนิดหน่อยเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมานะจ๊ะถึงจะเป็นนักเรียนอนุบาลแล้วก็จบอนุบาล ก็ได้ด็อกเตอร์นี่นะ นี่ ดังนั้นในมหากัปหนึ่งหนึ่งจึงใช้ระยะเวลาเท่ากับการไขขึ้นและไขลง ของอายุไขเฉลี่ยมนุษย์ถึงสองร้อยห้าสิบหกรอบอสงไขยปีเลยทีเดียว ไอ้ตรงนี้ถูกใช่ไหมจ๊ะ
ถูกครับผม
พอถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในหนึ่งมหากัปนั้นยาวนานมากๆพูดได้ว่ามากเสียจนเราไม่สามารถจะนำตัวเลขใดๆในโลกใบนี้ มาแสดงพวกเราเข้าใจกันได้ ถึงแม้ระยะเวลาในหนึ่งมหากัป จะยาวนานมากมากขนาดไหนก็ตาม แต่การสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น กลับใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่ามากๆอย่างน้อยก็ยี่สิบอสงไขยมหากัป กับอีกแสนมหากัปจ้ะ นี่เนาะ ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จึงต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่นตั้งใจตลอดจนกำลังใจที่หนักแน่นมั่นคงอย่างยิ่งยวด และการที่บุคคลคนหนึ่ง ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง นั่นคือการได้บังเกิดขึ้นมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ไม่อาจจะกำหนดนับระยะเวลาในการเดินทางได้ ถ้าไม่มีหัวใจที่กล้าแกร่งและเด็ดเดี่ยวประดุจดังเพชร เพชร ยังไม่แกร่งอะไร บุคคลนั้นก็ไม่สามารถทำความสำเร็จนี้ให้เกิดขึ้นได้เลย นี่เราทวนนะจ๊ะอยู่ในช่วงทวนเนาะ ทวน ด้วยความยากในการที่จะได้มาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมากถึงเพียงนี้ จึงเป็นธรรมดาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกบ่อยๆ คือไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆยาก ถึงแม้เราจะรอคอยการมาเกิดขึ้นของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันยาวนาน จนชนิดที่เรียกว่าอันนี้อุปมานะจ๊ะ กองกระดูกของสรรพสัตว์ทั้งหลายสูงท่วมเป็นภูเขา แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่แน่ว่าเราจะได้มีโอกาสเกิดมาพบเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ตามทันไหมจ๊ะเมื่อวานเรามาจบตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการที่ใครคนหนึ่งมีโอกาสได้มาเกิดร่วมยุค และได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เพียงบทเดียว ก็นับว่าเป็นผู้มีบุญมากอย่างยิ่ง เพราะพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ ผู้เป็นบรมครูของเหล่ามนุษย์และเทวดานั้น ย่อมนำความสว่างไสวมาสู่ดวงใจของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งคำสอนของพระพุทธองค์ยังเป็นคำสอนที่ ช่วยชี้นำหนทางในการปิดประตูนรก เปิดประตูสวรรค์ และยังเป็นหนทางเพียงสายเดียว ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ฟากฝั่งแห่งพระนิพพานได้ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ ทันนะ ดังนั้นมหากัปใดก็ตาม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ มหากัปนั้นย่อมได้ชื่อว่า เป็นมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือมรรคผลนิพพานที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สามารถบรรลุได้ด้วยคำสอนของพระพุทธองค์ คือทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทำอย่างไรเราทำอย่างนั้น ท่านบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างไรเราก็จะ บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างนั้น นี่นะจ๊ะ ก็แปลว่าเป็นมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจาก คุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงสามารถแบ่งมหากัปออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆได้อีก มหากัปนะจ๊ะ ได้แก่ หนึ่ง สุญญกัป สุญญกัปหมายถึงมหากัปที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน กล่าวคือมหากัปใดที่เป็นสุญญกัป มหากัปนั้นจะไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกเลยแม้แต่เพียงพระองค์เดียว โอ้ใครไปเกิดยุคนั้นก็จะไม่ได้เจอ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีโอกาสดำเนินชีวิตผิดพลาดได้ง่าย นี่ขนาดเจอนี่ยังอย่างนี้เลย เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ ยุคนี้ยังอยู่ใน พระศาสนาของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าสุญญกัปอันตรายจ้ะ นอกจากจะว่างเว้นจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มหากัปที่เป็นสุญญกัป ยังไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระเจ้าจักรพรรดิมาบังเกิดขึ้นอีกด้วย
โอ้
ไอ้ข้อมูลนี้ถูกไหมจ๊ะ
ถูกครับผม
อันตรายนะ ไม่มีเนื้อนาบุญเลย แม้พระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่สอนก็ตาม แต่ก็ยังเป็นเนื้อนาบุญให้ ไม่มีพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้นำผู้ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ครับผม
นี่นะ
ใช่
ที่สอนให้ มนุษย์รักษาศีลห้า ถ้าไม่บังเกิดขึ้นก็ยิ่งอันตรายสำหรับมนุษย์ ยุคนั้นสรรพสัตว์ยุคนั้น แต่นั้นจึงกล่าวสรุปได้เลยว่า มหากัปจะเป็นสุญญกัป ย่อมไม่มีมรรคผลนิพพานปรากฏขึ้นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แม้มีอยู่ในตัวแต่ไม่มีผู้ชี้ทาง ไม่มีผู้สอนนะจ๊ะ มีก็เหมือนไม่มี ขนาดมีผู้ชี้ทางยังไม่ค่อยเอาเลย
ครับ
เพราะสุญญกัปเป็นมหากัปที่ว่างปราศจากบุคคลผู้ ทรงคุณธรรมคุณวิเศษ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ถือเป็นบุคคลที่เป็นต้นบุญต้นแบบ และเป็นเป็นแก่นกลางแห่งความดีงาม ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ข้อมูลในส่วนนี้นำมาจากตำรา ที่อยู่ในส่วนของอรรถกถา ส่วนมหากัปอีกประเภทหนึ่งจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันเลยจ้ะ
จ้า
นี่เนาะ
ครับ
สอง อสุญญกัปออ่างเสือเสือสระอุยอหญิง กอไก่แมงกาดปอปา หมายถึงมหากัปที่ ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน กล่าวคือ มหากัปใดที่เป็นอสุญญกัป มหากัปนั้นก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลก ถึงแม้ว่า มหากัปใด จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาเพียงพระองค์เดียวก็ตาม แต่ถึงกระนั้นมหากัปดังกล่าวก็ยังได้ชื่อว่า เป็นอสุญญกัปอยู่ดี คือเป็นมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพานแม้มีการมาเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ตามทันไหมจ๊ะ เอาอีกไหม นอกจากอสุญญกัปจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นแล้ว ในมหากัปที่เป็นอสุญญกัป ยังจะมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระเจ้าจักรพรรดิและบุคคลผู้ทรงคุณวิเศษ มาบังเกิดขึ้นอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าในช่วงอสุญญกัป เป็นช่วงที่ นรกนี่จะร้าง สวรรค์จะเนืองแน่นไปด้วยผู้มีบุญ นี่ก็เป็นข้อแค่ข้ออุปมานะจ๊ะ นี่แทบจะร้าง ซึ่งได้ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนากัน มาอย่างตลอดต่อเนื่อง ดังนั้นอสุญญกัปจึงเป็นมหากัปที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะนี่เราต้องศึกษาเลยจ้ะ มหากัปโดยส่วนมากแล้วนี่ จะมีแต่มหากัปที่เป็นสุญญกัป โอ้อันตรายจ้าอันตรายเลยนะ คือมหากัปที่ไม่มีบุคคลที่เป็นต้นบุญในแบบดังกล่าวนะ มาบังเกิดขึ้นเลยแม้แต่เพียงคนเดียว มีนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ อ๋อ มหากัปส่วนมากจะเป็นมหากัป อืมคือ
ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน
อืม สุดยอด อสุญญกัปละจ๊ะคือ
ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน จะมีพระพุทธเจ้ามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามีพระเจ้าจักรพรรดิมีพระอรหันต์มีพระผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษมาเกิดขึ้น
เก่งมาก มหากัป ที่เป็นสุญญกัป เป็นส่วนมากหรือส่วนน้อย
ส่วนมาก
อืมทำไมเก่งๆ อสุญญกัปจึงเป็นมหากัปที่เกิดขึ้นได้
ยากมาก
อันนี้ตามทันนะ
ครับ
จะได้ไปฟังฟรีๆเนาะ
ครับผม
ฟรีไม่มีรายเดือนเลยเนี่ย เอาอีกไหม
เอาอีก
อีกเนาะ และมหากัปใดที่เป็นอสุญญกัป หรือมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น
ครับ
อย่างนั้นมหากัปของเรานี้เรียกว่า อสุญญกัปถูกต้องเนี่ย อสุญญกัปจะมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง กำเนิดขึ้นในช่วงต้นกัป
ว้า
อ๋อ
ว เนาะ
หรือช่วงที่มหากัปบังเกิดขึ้น
ว้าว ว้าว
เออ นี่มีในพระพุทธศาสนาเท่านั้น
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
ต้นไม้ต้นนี้ก็คือ
ต้นบัว ต้นบัว ต้นบัว
สงสัยต้องมีกุมารทองกระซิบ ต้องแอบส่งมาดูแน่เลย ถูกต้องจ้ะ ต้นไม้ต้นนี้คือต้นบัวนั่นเอง
เออ
นี่ เพียงแต่ต้นบัวในยุคต้นกัปนั้น จะมีลักษณะที่แตกต่างจากต้นบัวในยุคปัจจุบัน
ครับโอ้
ในยุคต้นกัปนะจ๊ะ
ครับ
เพราะยุคปัจจุบันนี่มัน
เป็นกอแล้ว
นิดเดียว
เป็นกอแล้ว
เป็นกอ
ครับผม
กล่าวคือต้นบัวในยุคต้นกัปจะมีลักษณะเป็นไม้ยืนต้น
อ๋อ โอ้โอ้
แต่ก็ไม่ใหญ่เหมือนต้นโพหรือต้นไทรนะจ๊ะ ไอ้เป็นต้นไม้ใหญ่หรือต้นไม่ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ ใหญ่
อันนี้พิมพ์พิมพ์ถูกก็ผิดเนี่ยเดี๋ยวครูไม่ใหญ่อ่านแต่ลองเป็นต้นไม้ใหญ่และต้นไม้ใหญ่
ต้นใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
ครับใหญ่
เขาพิมพ์มาเป็นต้นไม้ใหญ่
ใหญ่
ตกลงไม้ใหญ่หรือไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่ครับผม
ไม้ใหญ่จ้า ไม้มันน่าตีคนพิมพ์ส่งมา นี่ เดี๋ยว ไม่เลี้ยงกุ้ยทอดซะหรอก เป็นต้นไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นนะจ๊ะ และเมื่อถึงเวลาออกดอกแต่ละครั้ง ก็จะออกดอกไม่เท่ากัน
นะ
ในแต่ละกัปนะจ๊ะ
ครับ
แล้วต้องเป็นมหากัปที่เรียกว่า
อสูร
จ้ะ แต่การออกดอกจะมีจำนวนตั้งแต่หนึ่งดอก จนกระทั่งถึงห้าดอก
โอ้
ตามทันไหม
ทาน
ซึ่งจำนวนดอกบัวที่เกิดขึ้นที่ต้นบัวเนี่ย จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ในมหากัปนั้นๆจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นกี่พระองค์
อ๋อ
ตามทันไหม ด้วยเหตุนี้ ต้นบัวในยุคต้นกัปจึงถูกขนานนาม อีกนามหนึ่งว่า ถูกต้องจ้ะ นี่ต้องมีกุมารีทองกระซิบเนี่ย บัวพยากรณ์ ซึ่งถือเป็นต้นไม้ชนิดแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลก อืม นี่นะจ๊ะ เป็น บัวนี่สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา เป็นดอกไม้ ดอกชนิดเดียวที่ องค์พระ
ครับ
ยอมให้ไปอยู่บน พระเศียรได้
ครับ
ไม่มีดอกไม้อื่นเลย นี่ ทำก่อนเนาะต้องศึกษาเนาะ เพราะฉะนั้นวันแห่งความรักนี่นะ ต้องไปตักบาตรที่ปาย อย่าลืมนะ แล้วก็เอา ดอกบัวเนี่ย นะบูชาพระ นี่อย่าลืมนะ นอกจากนี้มหากัปที่เป็นอสุญญกัป หรือมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ยังมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปอีก ตามจำนวนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จอุบัติขึ้นมาในแต่ละมหากัป ดังต่อไปนี้ เราจะเอาวันนี้หรือเอาวันไหนดี อันนี้นะ อันดับแรก สารกัป นี่สารกัปเขียนงี้จ้ะ นี่เนาะ หมายถึง มหากัปที่มีแก่นสาร มหากัปใดที่ถูกเรียกว่าสารกัป แสดงว่ามหากัปนั้นจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกเพียงแค่พระองค์เดียว
โอ้
โอ้กัปอยู่ยาวนานมากนะ แต่มีอยู่เพียงพระองค์เดียว อันนี้ก็ อันตรายเหมือนกันเนาะ สารกัปหมายถึง
มีแก่นสารมีพระสัมพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นหนึ่งพระองค์
อืมถูกต้องจ้ะ ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นหนึ่งพระองค์เรียกว่า
สารกา
ทำไมเก่งๆเนี่ย เอายากขึ้นอีกหน่อย อันดับที่สอง มันดกัปนี่เขียนอย่างนี้นะ ครับนี่มัน มันนะครับ หมายถึง มหากัปที่มีความผ่องใส มหากัปใดที่ถูกเรียกว่ามันดกัป แสดงว่ามหากัปนั้น จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกทั้งหมดสองพระองค์ ถ้าบังเกิดสองพระองค์เรียกว่า
มันดกา
แปลว่า
ผ่องใส ของพระองค์
ใช่แต่มหากัปที่มีความผ่องใส นี่เนาะ ดีไหม อืม อันดับที่สาม เอาไปตั้งชื่อลูกได้เลยนะวรกัป อืมวรกัป เขียนอย่างนี้จ้ะวรกัป หมายถึงมหากัปที่ประเสริฐ มหากัปใดที่ถูกเรียกว่าวรกัปวรกัป แสดงว่ามหากัปนั้น จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกทั้งหมดสามพระองค์ ถ้ามีสามพระองค์มหากัปนั้นเรียกว่า
ว่า
แปลว่า
กราบที่มี
นะมหากัปที่ประเสริฐ
ประเสริฐ
นี่นะ เดี๋ยวนี่จะใคร คุณผู้ใหญ่ถามตอบถูกนี่นะ เดี๋ยวเลี้ยงกุยทอดเลย
กราบ
อืม <laughs> อันดับที่สี่ สารมันดกัป เขียนอย่างนี้นะจ๊ะเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ เขียนอย่างนี้จ้ะ ตั้งตั้งให้ตรงๆหน่อย ตั้งตรงเปล่า บิดบิดนี่ ไม่เห็นสอเสือ อ๋อดีจ้ะ สารมันดกัป หมายถึงมหากัปที่ประเสริฐกว่า และมีแก่นสารมากกว่ามหากัปที่ผ่านๆมา มหากัปใดที่ ถูกเรียกว่าสารมันดกัป แสดงว่ามหากัปนั้นจะมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกทั้งหมดสี่พระองค์ สี่พระองค์ ถ้ามีสี่พระองค์มหากัปนั้นถูกเรียกว่า
สารมันดกัป
แปลว่า
ปะกับที่มีแก่ สารมากกว่ากับที่ผ่านผ่านมา
ใช่นี่ทำไมเก่งๆอย่างเลยเนี่ย เก่งมาก อนุมัติ แล้วก็ ให้ เอากล้วยทอดไปถวายพระได้
สา
อืมแล้วก็อนุโมทนาล่วงหน้านี่นะ ที่หอฉันคุณยาย เออ อนุมัติแล้วก็อนุโมทนา
สา
อันดับที่ห้า ภัทรกัปอืมอันนี้เราคุ้นเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงมหากัปที่เจริญที่สุดและเกิดขึ้นได้ยากที่สุด นี่เรากำลังมาอยู่ในยุคนี้ มหากัปใดที่ถูกเรียกว่าภัทรกัป แสดงว่ามหากัปนั้นจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกมากที่สุดถึง
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์นี่ ห้าพระองค์ ห้าพระองค์เรียกมหากัปนี้ว่า
ภัทรกัป
แปลว่า
มหากัปที่เจริญที่สุดเกิดขึ้นได้ยากที่สุด
ถูกต้องจ้ะ ซึ่งในช่วงของภัทรกัปนี้เนี่ย ถือว่าเป็นมหากัปที่มีจำนวนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาบนโลกมากที่สุด และจะไม่มีมากกว่านี้อีก คือไม่เกินห้าพระองค์ แปลว่าพระองค์ที่หกไม่มี ไม่มีในกัปนี้ นี่นะจ๊ะ ถ้าห้าบวกหนึ่งไม่ใหญ่ แปลว่ามีได้ตั้งแต่ หนึ่งเรียกว่า สององค์ สองพระองค์สามพระองค์
วรกะ
สี่พระองค์
สารมันดกะ
ห้าพระองค์
ภัตตรกะ
ทำไมเก่งๆเนาะ อนุมัติให้ไปเลี้ยงกล้วยทอดพระได้ นะ อารานุโมทนาล่วงหน้า <laughs> อย่างนี้นะ โอ้ นี่ด้วยเหตุนี้เนี่ยภัทรกัป จึงเป็นมหากัปที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีโอกาสจะกระทำอาสวะให้สิ้นไปได้มากกว่ามหากัปอื่นๆทั้งหมด โอ้นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพุทธันดรหน้านี้ก็อีกไม่นานเลย อีกแค่ อสงไขยเศษเท่านั้นเองจ้า
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ